สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนเบญจกิติครับผม สวนเบญจกิติ มีบริการเรือคายักแล้วก็น้องเป็ด ให้เล่นฟรีครับผม ทุกท่าน สามารถ มาเที่ยวที่นี่ได้ครับผม ในการนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน มาลงที่อโศกก็ได้ครับผม แล้วก็นั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีอโศก แล้วก็เดินมาสักประมาณ 2 นาทีก็จะมาถึงสวนเบญจกิติครับผม นี่มีบริการให้เรือปั่นฟรี เรือคายักเล่นฟรีครับผม บรรยากาศดีครับผม เหมือนอยู่ในทะเลครับผม